กำแพงยักษ์ สิ่งมหัศจรรย์โบราณที่ยาวที่สุดและน่าทึ่งที่สุดของโลก อายุ 2,000 ปี แต่เพิ่งจะใน 200 ปีหลังนี่เองที่โลกตะวันตกได้เห็นมัน ปี 1793 อังกฤษจะส่งคณะสำรวจทางการทูตไปยังจีน นำโดยลอร์ดแมคคาร์ทนีย์เพื่อพยายามเปิดเส้นทางการค้าให้อังกฤษ เมื่อแมคคาร์ทนีย์แวะชมกำแพงขณะเดินทางข้ามประเทศจีน ไกด์ชาวจีนของเขางงงวย ทำไมถึงมีใครสนใจกองหินโบราณด้วย สมาชิกในทีมวาดภาพร่างของกำแพง ภาพซึ่งถูกผลิตซ้ำนับหมื่นครั้ง และยังคงเป็นภาพที่คนส่วนใหญ่เห็นทุกวันนี้ ทูตทุกรายที่มาเมืองจีนและได้เข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิจำเป็นต้องเข้าเถา นั่นคือคารวะ3 ครั้ง ให้หน้าผากแตะพื้นรวมทั้งสิ้น3 ครั้ง เมื่อพวกอังกฤษไปถึงพระราชวังฤดูร้อนของจักรพรรดิก็ได้รับการต้อนรับอย่างหรูหราและเที่ยวชมอุทยานและวัดที่งดงามอยู่หลายวัน แมคคาร์ทนีย์ชายอังกฤษซึ่งภักดีต่อกษัตริย์ของตน ปฏิเสธที่จะเข้าเถาองค์จักรพรรดิและก่อให้เกิดเรื่องอื้อฉาวในวังของจีน ในการพบครั้งสุดท้าย ชาวอังกฤษถูกขอให้คารวะสารจากองค์จักรพรรดิและเมื่อพวกเขาเปิดมันสารนั้นมีความว่า
เราครอบครองทุกสิ่ง ข้าไม่เห็นคุณค่าของสิ่งแปลกปลอมหรือปราดเปรื่อง และไม่ต้องใช้ผลิตผลจากประเทศของท่าน โอ้กษัตริย์แห่งอังกฤษ จงเชื่อฟังและอย่าได้แสดงความไม่ใส่ใจ
นี่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี สองจักรวรรดิซึ่งต่างก็มั่นใจว่าตนเป็นเจ้าแห่งจักรวาล หนึ่งในคณะทูตของอังกฤษกล่าวว่า
สรุปคือเราเข้าสู่ปักกิ่งเหมือนคนจน เราอยู่ที่เมืองนั้นเหมือนคนเป็นเชลย และจากมาเหมือนคนพเนจร
เพราะขายหน้าอังกฤษจึงวางแผนแก้แค้นได้รู้ดีว่าจากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเขาได้เห็นมา หากจะต้องรบกัน จีนยังล้าหลังโลกตะวันตกอยู่หลายศตวรรษ กำแพงยักษ์ล้าสมัยไปแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องกังวลสำหรับชายผู้รู้จักกำแพงดีกว่าใคร ในวัย 60 เชียงดาลินถ่ายรูปและตามหาส่วนที่สูญหายของกำแพงที่เขารักทุกวัน เขาห่วงว่าจะไม่มีนักวิชาการรุ่นใหม่มาแทนที่เขา เขาห่วงว่ากำแพงจะพังเพราะการหากำไรทางการค้า และเขาห่วงว่ากำแพงส่วนที่ห่างไกลกว่านั้นจะถูกทำลาย เพียงเพราะ ไม่มีใครรู้ความสำคัญของมัน ขณะเชงเดินข้ามจีนนั้น เขากำลังเดินย้อนกาลเวลาด้วย ย้อนไปถึงยุคของจักรพรรดิจิน และชาวจีนนับล้านที่ตายระหว่างที่สร้างกำแพง เขาเกรงว่าคนเหล่านั้นจะถูกลืมเลือน ดังเชงกล่าวว่า พวกเขาตาย ขณะสร้างสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยสร้าง